โอเคครับ มื้อนี้ผมสิมาโหยยไก่บ้านครับ ผมก็ไปซื้อไก่มาจากตลาดตัวนี้ก็190 บาทครับ เขาก็มีเครื่องในให้เครื่องในนี่ผมมีตับกับ ก็มีตับแล้วก็มีไตครับสองอย่างโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจากล้างแล้วก็สับไก่ ล้างไก่แล้วก็ไปสับ ตัวนี้ก็บ่ได้ลอกตัวนี้นะ หนังขาบ่ทันได้ลอกติดนี่ หนังขานี่ซื้อมาบ่ทันได้ลอกนะครับแล้วก็ลอกหนังขามันออกกันหนังตีนมัน เดี๋ยวค่อยลอกทีหลังก็ได้เนี่ย นี่นำไก่มาสับ ผักของเฮานี่ก็มี ข่า ตะไคร้ใบมะกรูด ก็ หอมครับเดี๋ยวไอ้ส่วนผสมเดี๋ยวผมสิแนะนำอีกทีนึงครับทีหลังแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมสับไก่ครับ ไก่บ้าน ครับบัดที่นี้ผมก็ได้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยเบิดแล้วเราก็มีไก่บ้านที่สับแล้วแล้วก็ เครื่องของเราก็จะมีข่า ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ รากผักชีครับแล้วนี่ก็เป็นเครื่องโหยยเครื่องโหยยคือตัวนี้ครับที่ผมใส่ แล้วแต่จะใส่เครื่องใดเครื่องพะโล้ครับเป็นเครื่องพะโล้ มีรสดี กระเทียม ครับแล้วเครื่องปรุงของเราอันนี้ผมสิตำอยู่มันเป็นเม็ดพริกไทย เม็ดพริกไทยดำที่ตำนี่อันนี้พริกนี่ผมหาพริกสดบ่ได้นะปกติก็ต้องเอาผมสิมักใส่พริกสดพร้อมใส่กับพริกแห้ง อันนี้ผมก็บุไว้แล้ว ตำไว้เล็กน้อยละ กระเทียมนี่ผมสิทุบเอาผมสิบ่ใส่วิธีการตำครับ สิบ่ใส่วิธีการตำแบบละเอียดแต่ผมสิใส่แบบทุบหรือบุเอานะครับ โอเคบัดนี้เราก็สิมาเริ่มวิธีการ ปรุงครับบัดนี้ ผสม ผมสิใส่หม้อ หุงข้าวนะครับ ยังใส่ลงไปไก่ใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม ครับ ก็ใส่กระเทียมเข้าไปกระเทียมหัวหอมที่ผมใส่ไว้ แล้วก็สิมีข่าใส่ข่าลงไป ใส่มะกรูด ตะไคร้ ผักชีที่บุแล้ว เครื่องพะโล้ เครื่องพะโล้พอบ่เนาะห่อเดียวพอละเครื่องพะโล้ ไก่ตัวเดียว เดี๋ยวผมคิดเดี๋ยว ใส่ลงไป บ่ต้องบุบ่ต้องตำครับของผมเนี่ยถ้าสิตำก็ได้นะครับผู้ใดสิตำก็ได้ ตำแบบตำพวกเคียงพวกหยังพวกนี้ตำก็ได้ ใส่ลงไป พริก โอเค เป็นพริกแห้งครับ ใส่ลงไปแล้วแต่มักเผ็ดมักนี่ บัดนี้ก็สิเป็นเดี๋ยวผมสิบุไอ้นี่ จักหน่อยครับใส่พอออกหอม บุพอหอมสิ บ่ต้องตำละเอียดก็ได้ โอเคครับสำนี้พอแล้ว ลงไป บัดนี้เราก็สิมาถึงเครื่องปรุง กระเทียมนี่ผมสิใส่บ่หลายเนาะแต่ผมสิเน้นหัวมันกระเทียมเนี่ย ครับ กระเทียมน้ำกระเทียมผมสิบ่ใส่หลายผมสิไปเน้นหัวกระเทียมใส่ โอเค แล้วก็ตามด้วยรสดีส่วนผสมเฮากะกะเอาครับ กะเอารสดี แล้วก็เกลือ ครับ กะประมาณเอาครับ แต่หลายมันจะเข้ม แล้วก็ผงนัวชูรสไปน้ำตาลผมหยอดนิดนึง หยอดน้ำตาลนิดนึงแล้วแต่คนมักบ่มักนะครับ น้ำตาล แล้วผงนัวอีกแล้ว ผงนัวชูรสครับชูรสกะประมาณเอา โอเค เราก็ใส่ เอาแม็กกี้จักหน่อย แม็กกี้ลงไปหน่อย ส่วนผสมส่งหลายจักหน่อยนะ โอเคบัดนี้ก็สิเป็นน้ำปลา น้ำปลาตามด้วยซอสหอยครับ ไม่ต้องหลาย เสร็จเรียบร้อย น้ำเปล่าครับ เดี๋ยวผักตัวนี้นี่ผมสิใส่ที่หลังเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผักอีเลิศมันสิมีผักอีเลิศแล้วก็ เป็นโหระพา ผักอีเลิศกับโหระพานี่สำคัญครับที่ผมใส่นะเดี๋ยวว่าผักอีเลิศนี่ผมสิใส่น้อยนึงก่อนเดี๋ยวตอนห่อ ช่วงปรุงเดี๋ยวค่อยใส่อีกทีนึง ผักอีเลิศเดี๋ยวใส่น้อยนึงก่อนใส่พอมัน กลิ่นหอมกันให้มันละลายใส่กัน แต่ว่าบัดช่วงสิให้ไก่สุก ช่วงไก่สุกบัดนี้เขาจังค่อยใส่อีกทีนึง จังค่อยแต่งหน้าผัก ใส่นิด โอเคสำนีก่อน ตอนนี้เราจะคน เข้ากัน โอ้ลืมตัวละ ลืมครับผงกะหรี่นี่ผมสิบ่ใส่หลายเนาะผงกะหรี่นี่ลืม น้อยเดียวครับบ่ใส่หลายประมาณ สำนี้พอ ผงกะหรี่ผมสิบ่ใส่หลายผมสิบ่เน้นนะ เพราะว่าการเฮ็ดแบบอีสานเลยนี่ผงกะหรี่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ใส่หรอกว่าตะกี้ก็ได้ โอเค ข้างหม้อเลย เหมือนจักหน่อย โอเคครับเดี๋ยวมาหาชม ปกตินี่ถ้าเป็นไก่ใต้น้ำนะก็คือมันก็สูตรเดียวกัน ครับผมก็ได้เอาน้ำมาใส่ไว้จังซี่เนาะก็คือว่า ถ้ามันเดือดไอมันสิบ่ออกนะครับ ถ้าเกิดว่าบ่อยากให้ไอมันออกเราก็หาอันพวก อิหยังกับผ้าก็ได้ครับเป็นผ้าเป็นหยังมาห้องไว้ห้องอ้อมตัวนี้ไว้ คือถ้าเกิดว่าน้ำตัวนี้เดือดเนี่ยส่วนมากเขาจะสิตักน้ำตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนน้ำตัวใหม่มาใส่ ไก่มันสิได้อบอยู่ทั้งในตัวนี้เนาะครับ ก็สิเอื้อนเป็นอิหยังล่ะที่เขาเอื้อนกันก็สิเป็น ไก่ใต้น้ำหรือน้ำใต้ตอน ตอนใต้น้ำอิหยังประมาณนี้ครับ ครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งไฟไหม พร้อมกันครับ น้ำผมก็เที่ยวตักเที่ยวเติมครับ น้ำตัวนี้ เพื่อน้ำข้างบน เพราะว่าผมเอาทิชชู่ใส่ แต่ว่าผมเอาออกแล้วทิชชู่ บัดทีนี้น้ำเนี่ย ถ้าเฮาบ่อยากให้น้ำทางในแห้งเนี่ย เฮาต้องเที่ยวตักออกตักเข้า เพราะว่าทางในมันสิให้โอบ โอบเลยครับ ให้บ่ออกได้นะ ให้อายออกบ่ได้ ให้อายน้ำออกบ่ได้ โอเค เดี๋ยว โอ้ กำลังแห้งพอดี ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวเลย เดี๋ยว น้ำกะกำลังพอดีครับ แต่ว่าผมมีผัก บัดนี้เฮาสิใส่ผัก แนวผมมักสิเป็นผักอีเลิศ ผักอีเลิศ แล้วก็โหระพาครับ ใส่ผักอีเลิศลงไป โหระพาลงไป โอเค โหระพา ให้มันหอมกลบอยู่ในนี่ ฮ้อน แห้ง อ่ะ ครับ โอเค ชึบ มาพี่ โอเคครับ เมนูพร้อมเสิร์ฟ โหยยไก่ <laughs> ครับผม โหยยไก่ทั้งนั้นครับพี่น้อง ลุย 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 ลุยครับ ลุย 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 นี่เลย สุดยอด